โอ้คุณนี่หากินกับแฟนคลับเยอะเหมือนกันนะ
มาจริงด้วย มาจริงด้วยพี่
โอ้นี่มึงไม่แต่งไม่แต่งชื่อเพลงเป็นแฟนคลับทั้งเพลงเลยเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ผมไม่ร้องเป็นเนื้อเพลงแล้วผมร้องเลยนวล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 แม่มาเจ็ดเจ็ดกับสองเมื่อกี้
ไม่เอาของจริง original เอาไว้เลย เอาสักเพลงนะครับเอาน้ำตาแสงใต้ไหม ได้ไหมหรือว่า เอาอะไรดีมันมันเหรอเออมันมัน มันมันเพลงอะไรวะ
มันมันเพลงอะไรดีเพลงสนุกเพลงสนุก
ไอเนี้ย เฮ้ย
เอ้ยได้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 ฮะได้ฮะ
ลองได้ป่ะ โอเคงั้นพี่ฝากด้วย
เอ้าแล้วพี่ไม่ร้องด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยพี่พี่ช่วยเสริมพี่ช่วยเสริม มีไหมดนตรีอะโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อใดเธอ
โดน standby หล่อครับ standby หล่อ
เอ้าไม่ใช่ชื่อเพลงโดนัทยังมีรูเหรอ
ไม่ใช่ นี่พี่กัน พี่กันฮะ
เฮ้ย
สนใจร้องนวลนวลนวล
เฮ้ยนวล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 
นี่ เดี๋ยวผมช่วย
นวลนวลนวล นวลนวล
หมดเลยแม่หมดเลย
ขอบคุณมากครับ
พี่ เอ่อขอโทษครับ พี่เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนเซ็นรายชื่อผมขอ list รายชื่อมาเลยนะฮะส่งมานี้เลย
มี มีแฟนคลับโตโต้คนไหนชื่ออะไรอีกไหมฮะ ของผมเนี่ยของผมเนี่ยจางไปตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วแล้ว
แด
นะ
งแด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 งแม่ห้าแดงห้าแดง
ไอ้โตโต้มึงก็ไปปล้นเขาพอแล้วเกรงใจเขาบ้าง แค่เขามาถือป้ายไฟให้นี่เขาก็ต้องไปรักษาหลังเขาแล้ว โอเค พร้อมไหมครับดนตรี
พร้อมไหมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วขึ้นมาเลยครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีดนตรีสดเล่นได้ไหมครับ
เออใช่พี่พี่
เกรงใจเขา
ใช่ไหมอ่ะพี่
เผื่อวอร์มวอร์มกับวอร์มเครื่องดนตรีเขายังไม่เสร็จ
อะไรนะแม่
มีเพลงอะไรเอามาเลยครับเปิดมาเลยครับ
เอาแดงแดงแดงไหมเมื่อกี้เมื่อกี้แดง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  แม่มาจริง
เดี๋ยวกูคิดเพลงใหม่ก่อนแป๊บนึง เอาไปก่อนเลย
กะเอาง่ายอย่างเดียวเลยไม่ไม่เอาเพลงใหม่ด้วย
โอเค
อะไรนะแม่เรียกกี่ครั้งเมื่อกี้วันสิบหกได้แม่
มีอย่างนี้ด้วยวะ ไม่เคยพบเคยเห็น
แดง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 เจ็ดเลยอ่ะแม่ เจ็ดเลยอ่ะ เจ็ดแดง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 
ขอใจแดง แลกแบงค์พัน
ขอใจแดงแลกแบงค์พัน สักหน่อย
สิบเจ็ดคำ รอเลยครับคุณแม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้คุณแม่เก็บไว้ให้น้อง ขอบคุณมากครับ โอ้จริงเหรอ แล้วแต่คุณแม่จะกรุณา แวบเดียวแค่นี้ขอบคุณครับก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
ขอบคุณครับ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่ ชะ ก็เลยไม่บอกทำเป็นเอาของทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงปากให้ดี มึงได้แดงมึงไม่ร้องเลยนะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอามา one two three ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคงขาดวิว รถมือรุ่นซิ่วก็มีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอะไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไปก่อนและดี เต้นพร้อมๆกันมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า บอกว่าไง one two three มา ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ แดงและแดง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 และแดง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  แดง ขอบคุณครับ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ว่าไงครับทุกคนพร้อมกัน one two three มา ฉันนั้นกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจ
บอกว่า อ่ะส่งท้ายกันหน่อยเลย One two three four ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาขึ้นไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ อันนี้จบจริงๆแล้วนะครับผม ขอบคุณ พี่น้องชาวนครปฐมทุกคนนะครับ แล้วก็ สโมสรโรตารี่ทุกท่านนะครับนครปฐมที่ให้เกียรติและก็ต้อนรับพวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะคร
ขอบัคุณมากๆขอบคุณมากถือว่าเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยเลยนะครับสำหรับการทำบุญในครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับผม
บ ใช่ครับผมก็ขอให้ทุกคน happy กันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมงานหน้าถ้ามีอีกเรียกใช้ได้เสมอนะครับ โดยเฉพาะกันโต้นะครับ อย่าลืมเอาแฟนคลับมาด้วยนะครับ
พร้อมจ้างนะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม ก็นอกจากเราสองคนแล้วนะครับยังมีพี่ๆนักดนตรีนะครับ เล่นมอบความสุขให้กับทุกคนต่อจากนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวรับฟังเพลงเพราะๆจากพี่ๆวงดนตรีต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ